ค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่เศรษฐกิจของเวียดนามค่ะ หลังจากที่โดนเดลต้าโจมตีเข้าไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะแย่ลงในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมานะคะ โดยเว็บไซต์ข่าว Business times ของสิงคโปร์เขารายงานว่า กิจกรรมทางเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยตกต่ำลงติดต่อกัน สี่ เดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่พฤษภาคมมาจนถึงสิงหาคม ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าโรงงานผลิตสินค้าจำนวนมากเนี่ยต้องหยุดงานหลังจากโควิดเดลต้านะคะ ระบาดหนักในประเทศค่ะ คุณทิราชนิมนักเศรษฐศาสตร์ของบริษัท เอ เอ็น ซี นะคะ บอกว่าข้อมูลการเดินทางของคนในเวียดนาม หรือที่เรียกกันว่า Google Mobility เนี่ยตกลงร้อยละ เจ็ดสิบ นะคะ ต่ำกว่าระดับมาตรฐาน คือเขาบอกว่าข้อมูลการเดินทางของ Google Mobility เนี่ยเป็นเกณฑ์สะท้อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ ที่บรรดานักวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยนะคะจะนำมาใช้เพราะว่ามันตรงกับสภาพความเป็นจริงของสังคมในขณะนั้นนะคะ โดยเก็บข้อมูลมาจากมือถือหรือ Google Map นั่นเองค่ะ โดยเวียดนามนะคะที่ผ่านมาเนี่ยใช้ยาแรงค่ะในการในการมีมาตรการกักตัวนะคะขั้นเด็ดขาดในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ตัวเลขการติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นจนน่าวิตกนะคะ โดยเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเวียดนามมีผู้ติดเชื้อเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะคะ ยอดรวมก็ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนค่ะ แต่ว่าการฉีดวัคซีนอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในเอเชียนะคะ มีผู้รับวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วนะคะ ประมาณร้อยละสามเท่านั้นค่ะ ส่วนคนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกก็ประมาณร้อยละยี่สิบค่ะ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็มองว่านะคะ เวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่การผลิตสินค้าของบริษัทชั้นนำของโลกนะคะแต่เวลานี้ส่งออกไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เป็นเพราะว่ามีการปิดเมืองในเขตนิคมอุตสาหกรรม ก่อนหน้านี้นะคะ ตัวเลขการส่งออกตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมนั้นก็ดูดีนะคะ มีการเติบโตต่อเนื่อง แต่หลังจากที่มีปัญหาเริ่มมีคนติดเชื้อมากๆนะคะ แล้วก็มีการปิดโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่รัฐบาลคาดหวังไว้นะคะ โดยดัชนี พี เอ็ม ไอ หรือ Purchasing Manager Index นะคะ เป็นดัชนีที่ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเป็นตัวชี้สภาวะทางเศรษฐกิจของภาคการผลิตนะคะ และก็ภาคบริการของแต่ละประเทศ ปรากฏว่าในเดือนสิงหาคมนะคะ ดัชนีตัวนี้ของเวียดนามเนี่ยหล่นไปอยู่ที่ระดับ สี่สิบจุดสอง ค่ะ ต่ำสุดตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเลยนะคะ ซึ่งส่งผลทำให้ดัชนีตัวอื่นๆนั้นร่วงตามไปด้วยค่ะ เช่นดัชนีการสั่งซื้อสินค้า ดัชนีการบริโภคนะคะ แล้วก็ดัชนีการลงทุน ตัวชี้วัดที่เติบโตที่โดดเด่นนะคะ ก็คือการนำเข้าที่โตสูงขึ้นนะคะ เป็นการทดแทนสินค้าจากในประเทศนะคะ เนื่องจากการผลิตในประเทศนั้นต้องหยุดชะงักท่ามกลางการล็อกดาวน์ค่ะ หรือการปิดเมือง ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้นะคะ ทำให้บริษัท เอ เอ็น ซี นะคะ ปรับตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คือจากเดิมที่คาดว่าจะเติบโตร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ก็เหลือเพียงแค่ร้อยละ ห้าจุดสอง เท่านั้นนะคะ โดยก่อนหน้านี้บริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่สัญชาติอเมริกันนะคะ อย่าง Intel และบริษัท Jabil ก็ได้แสดงอาการเป็นห่วงเวียดนามมากค่ะ เพราะว่าบริษัท Jabil ก็บอกว่าลูกค้าหลายรายตอนนี้นะคะ ได้ย้ายไปสั่งซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากผู้ผลิตรายอื่น เช่นในจีนแล้วก็ในสิงคโปร์แทนแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมอาเซียน Plus ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ